สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมฟิลแบ็คคาร์นะครับ วันนี้จะมา cast เกม Swords and Sandals นะครับ ซึ่งเป็นเกมบนเว็บ แต่ก่อนก็เล่นอยู่บนน่าจะขึ้นชื่อนะครับในเว็บ Y8 นะครับ เป็น ส่วนมากก็เท่าที่ดูก็จะเป็นเกมแนว turn-based นะครับ ก็สับกันตีไปตีมานี่แหละครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น อันนี้ผมซื้อมาใน Steam เลยนะฮะ เราจะ เล่นอันไหนดี มันมีตั้งแต่ภาคแรกกันล่าสุด เราเล่นภาคแรกเลย นี่ไป นี่ก็จะเป็นเพลงแบบอย่างนี้ขึ้นมานะครับโห เพลงเก่ามากเลยนะผมขยายเต็มจอก่อน เกมมันไม่เต็มจอนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน อ่ะโอเค ตั้งค่าประมาณนี้นะครับผม ไป ตอนนี้ฝนตกนะครับ ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วย มาเรามาลองสร้างตัวละครกันเลยดีกว่า ชื่อตัวละครเราชื่อว่า ฟิลเหมือนเลือกแรกเริ่มเดิมทีเหมือนเราเป็น นักโทษหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ เราก็เลยต้องมาประลองต่อสู้นะครับ ใน ศึกครั้งนี้นะครับผม เติมเครา เอาให้มันดูน่าเกรงขาม อันนี้จะเป็นอ๋ออัพเป็นพวก skill point นะครับ ก็จะมี strength AGI นะครับ แล้วก็มี attack นะครับ defense แล้วก็ vitality นะครับ Charisma Stamina อะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็ ตัวเราเอา strength สัก3 AGI นี่น่าจะความเร็วใช่ไหม อย่างละ3ได้ไหมAttack เอา strength กับ attack แล้วกันสูงขึ้นหน่อยไป นี่ก็จะมีในเรื่องนะครับ อ๋อ อ๋อฮะ ยอ pirate ก็โดนไปเจอน้ำภูเขาน้ำแข็ง อะไรน้ำท่วมนะครับ เออ ก็เลยทำการสละเรือนะครับผม <laughs> เหมือนเราเป็นไอ้นี่หรือเปล่า เป็น ลูกน้องนี่ไง Your fight yourself อ่ะ ไม่ทัน โคตรไวเลย <laughs> เราก็เลยได้ลอยละล่องนะครับ ลอยละล่องไปเรื่อยๆนะครับ จนน่าจะไปเทียบท่าครับ ที่เมืองเมืองหนึ่งครับ เมืองอะไรเนี่ย สปอร์ตเกาะหนึ่งนะครับ อ๋อฮะก็ เลยมาทำการมาที่ arena เรามีเงินไหม อันนี้จะเป็น shop ซื้ออาวุธนะครับ เรามีอยู่1,000 เหรียญ1,000 เหรียญซื้อนี่เลย มีด จะได้มีมีดไปต่อก่อนนะครับ โอ้เกมละเอียดนะครับ เรื่องการอัพ defense เพราะว่าการฟาดฟันแต่ละทีเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้ภายใน one shot เลยครับ เอาโล่แล้วกันมาซื้อโล่มา เราต้องการโล่บูทนี่ บูทนี่ดูดีหน่อย เดี๋ยวเราเอาอะไรที่มันดูป้องกันนะครับ สูงๆเยอะๆมาหน่อย หมวกนี่โอ้ไม่พอละ ไปที่ arena กัน นะครับ เราก็เจอคู่ต่อสู้นะครับฟิวนะครับปะทะกับ อะไรโลแฮนนะ GGV นะ อ่านว่าไงไม่แน่ใจนะครับ มีความสูง 5.2 ฟุตนะครับ ไปเราก็ 5.6 เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนี่ยครับเกมก็จะเป็น turn-based อย่างนี้นะครับผมก็จะมี จัม จะกระโดดไปข้างหน้าครับกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็มีโดดกลับไปข้างหลังนะครับแล้วก็มีวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ วิ่งกลับไปข้างหลังนะครับ เดินไปกลับไปข้างหลังนะ โอเคแล้วก็อันนี้คือตะโกนนะครับ ทำให้มีโอกาส stun ศัตรูหรือว่าทำให้ศัตรูติด curse ได้นะครับผมท่านี้เท่าที่ผมจำมานะแล้วก็จะเป็น ท่าตีปกติซึ่ง อะไรพวกนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์การตีเข้าหรืออะไรทำนองนั้นเราก็จะเราอยู่ไกลเราตะโกนเลย นี่เห็นไหม แต่ว่าก็จะมีการป้องกันได้นะครับ เนี่ย การตะโกนนี้ก็ทำให้ศัตรูนั้นนะครับ เอาเคียตีไม่ถึง มันจะมีการหลับด้วยนะครับถ้า stamina ถ้า energy เราหมดนะครับเราก็จะสามารถฮิวได้หรือว่าเติมได้อ้าวเคียเรามีดฟันนะครับพอเราอยู่ในระยะที่ประชิดนะครับก็จะมีท่าเพิ่มมา3ท่า4ท่านะครับผม นี่ก็จะเป็นการผลักศัตรูนะให้ออกจากระยะการโจมตีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการตีหัวนะครับนี่จะเป็นการตีช่วงลำตัวนะครับผม ตัว quick เนี่ยก็จะเป็นการแบบตีเร็วหน่อยนะครับตีแบบตีหนัก ตีปกติแล้วก็ตีเร็วนะครับซึ่งโอกาสการเข้าก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงซึ่งตีหนักเนี่ยจะเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ว่าจะแรงมากเพราะฉะนั้น เรียบร้อย เกมก็ไม่ได้ยากมากครับ เนี่ยเมื่อเรา level up เราก็จะสามารถอัพในส่วนนี้ได้นะครับผมก็จะอัพ defense อัพอะไรดีอ่ะ strength เนี่ยจะเลือดนะ เอาเป็นอ่ะ3อย่างนี้ก่อนเพราะว่าเริ่มแรกเกมนี้จะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวซื้อนี่แล้วกันเรามาซื้อ เกาะ แล้วมีเงินอยู่400ซื้อหมวกเลย เพราะว่าหมวกนี้ช่วยกันเรื่องการโดน headshot หรือฟันหัวได้นะครับ ครับตอนนี้เราเจอศัตรูนะครับ โอ้ตัวแดงมาเชียว โอ้ทรงผมนี่ ตะโกนเลยอันดับแรก การตะโกนมันช่วยได้เยอะเลยฮะ เนี่ยทำ damage ได้ด้วยเป็น damage แบบทะลุโล่นะครับผม อ้าว ระยะนี่ครับ quick นี่แขนขาดเรียบร้อย คือถ้า damage เราถึงเราสามารถ one shot ฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับผม ชอบเพลงนี้เหลือเกินนะผมอัพ agi แล้วกันแล้วก็อัพ defense ครับตอนนี้ก็เป็น5 4แถวแล้ว เสียงฝนเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับแก้อะไรไม่ได้จริงๆตอนนี้ เฮ้ยผมว่าผมน่าจะซื้อนี่ได้ นี่ขาย102นี่เท่าไหร่อะ102ไม่ขายแพงจ้ะ ปลอกแขนนี่ก็102เสื้อเหมือนกับเป็นเสื้อเริ่มต้นอยู่แล้วคงไม่ต้องอะไรมากไป โอ้ เราเจอเหมือนกับเป็น คู่ต่อสู้ที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผลงานนะครับน่าจะเป็นคนที่เก่งมาก โอ้ดาบน่ากลัวจังวะตะโกน เลือด42อ่ะ เฮ้ยควิก เฮ้ยโอ้ยโอ้ เดี๋ยว รีบก่อน รีบไป ปึ๊บ12เฮ้ย ควิก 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 โอเคฝันเรียบร้อย นี่ไง แล้วเราจะได้ดาบฟรีนะโอ้โหโคตรดี ยาเราได้ดาบมาด้วยนะครับเดี๋ยวอัพ strength ดีกว่า strength มันเพิ่มไอ้เนี่ยเพิ่ม ค่าเลือดนะครับผม เรามีเงินอยู่300ซื้อ โอ้โหเสื้อโคตรแพงอ่ะเฮีย2,000แพงจังวะ ซื้อโล่ได้ไหมโล่600เลยเหรอ ทำไมมันมีแต่อะไรแพงๆวะเราซื้อของเริ่มต้นอะไรได้นี่ไงพวกขา เราซื้อไอ้นี่ได้ซื้อก่อน อาวุธใหม่จริงก็ปลดล็อกแล้วแต่เราไม่ต้องก็ได้ โอ้ คู่ต่อสู้เวล4นะครับ armor 24นะครับ HP 42ทำไมมันเลือดเยอะจังวะแต่พวก strength อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ สูตรเดิมตะโกน อ้าว เอา เฮ้ยโอ้โหแต่มันมีขวานทองขวานทองอุ้ย อุ้ยอุ้ยกันได้ การผลักนี้ก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูล้มด้วยนะครับ โห normal ผมก็ต้องอัพ stamina ซะหน่อยว่ะไม่หมดโคตรไวเลย นี่ไง นี่ไง โอ้ยง่วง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  นอนก่อน เฮ้ยนัดเดียวนัดเดียว เรียบร้อย เป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้ลำบากนะครับโอ้โหผมขอครับไอ้นี่มันต้องอัพอะไรนะ AGI ไม่ใช่ stamina นี่ไง อัพเยอะๆเลย จะได้มีเรี่ยวมีแรง เงินเรามีอยู่500ครับ500ซื้ออะไรได้ โล่ซื้อโอ้โหโล่600อ่ะโคตรแพงเลย หมวกได้ไหมหมวกนี่907โอ้เก็บตังค์ครับ เอาแล้ว โอ้โห armor 52เชี่ย ก็มาเดี๋ยววะโอ้โหดูอาวุธดิ สู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหตะโกนไป3รอบ จะวัดโอ้โห ไว้ก่อนไว้ก่อน ไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวหิวก่อน รอมันอีก โอ้โห การนอนทำให้มันหิวครับ เอาแล้วเผาก็หนัก stamina หมดชิบหายแล้ว เรียบร้อย โอ้โหชนะมา5แมตช์ครับ โอ้โห combat score เราได้23นะครับ โอ้โหก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะหาซื้อใน Steam ได้นะครับผมแต่ก่อนก็อยู่บนเว็บเนาะ ซึ่งอยากจะทำเป็น episode แล้วกัน episode นี้ก็จะเป็นภาคแรกนะครับผมSword and Sandal 1 นะครับผม เนี่ย Gladiator นะครับผมก็ฝากไว้สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับสำหรับวันนี้ เจอกัน